ใครที่มีปัญหากรอบหน้าไม่ชัดเจน ผิวหย่อนคล้อย หน้าดูไม่มีมิติ ไม่อยากให้หน้าดูมีอายุ ไม่ควรพลาดกับโปรแกรม Magnetic Face ที่มีข้อดี สาม ข้อดังนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ หมอจูดี้ แพทย์หญิงรัชริยาสันติเสวีค่ะ ข้อที่ หนึ่ง ช่วยเรื่องของการยกกระชับ มี immediate lifting effect ทำให้ยกกระชับผิวหน้า ลดการหย่อนคล้อยของผิว ช่วยลบริ้วรอยตื้นๆ รวมถึงให้ผิวหน้าดูอ่อนเยาว์มากขึ้นค่ะ ข้อที่ สอง สร้างมิติของใบหน้านะคะ โดยการ shape and contour บริเวณของตัว jawline zygomatic line ในการทำนี้สามารถทำได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะ ซึ่งมี lifting effect ที่สูงเป็น C line lift and contour ถ้าในกรณีผู้หญิงก็จะทำให้มีการ lifting ของใบหน้าหน้าได้รูปละมุนมากขึ้น ส่วนผู้ชายเราก็จะเห็นสัน jawline ชัดเจนมากขึ้นค่ะ ข้อที่ สาม ให้ผลลัพธ์ยาวนานถึง สอง ปีค่ะ ในการสร้างคอลลาเจน กระตุ้น natural process ของร่างกาย โดยไม่มีสารแปลกปลอมตกค้าง หลายๆ คนอาจจะกลัวเรื่องของการฉีดฟิลเลอร์นะคะ ตัวนี้ไม่มีส่วนประกอบของฟิลเลอร์ เพราะฉะนั้นปลอดภัยไม่เป็นก้อนอยู่ได้นาน lifting effect ค่อนข้างธรรมชาติ แต่ผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลค่ะ